ขอต้อนรับสู่ช่องของเราที่อัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีการทหารทันสมัย เจาะลึกยุทโธปกรณ์ระดับโลกทุกสัปดาห์สำหรับคุณ ในปี 2025 เครื่องบินขับไล่ MiG-29 Fulcrum ยังคงเป็นกำลังรบที่สำคัญในหลายประเทศทั่วโลก แม้จะถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่การพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องทำให้มันยังคงมีบทบาทอย่างชัดเจนในสนามรบยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและการรบในมิติสงครามสมัยใหม่ รูปลักษณ์ของ MiG-29 ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์เฉพาะด้วยปีกที่ลาดเฉียงสองข้าง แนวหางคู่และเครื่องยนต์คู่ที่วางห่างกัน การออกแบบนี้ช่วยให้เครื่องมีความคล่องตัวสูง โดยเฉพาะในการรบระยะประชิดและการหลบหลีกด้วยความเร็วสูง โครงสร้างของตัวเครื่องใช้วัสดุที่เบาและแข็งแรง เช่นอลูมิเนียมและไทเทเนียม ซึ่งช่วยให้สามารถรับแรงจีได้มากขึ้นและเคลื่อนตัวในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ห้องนักบินของ MiG-29 ในเวอร์ชันปี 2025 ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดโดยเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลแบบดิจิทัลแทนที่เครื่องมืออนาล็อกเดิม ระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ถูกติดตั้งเพื่อให้นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ระบบเล็งผ่านหมวกนักบินได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น โดยนักบินสามารถเล็งเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะไปยังทิศทางของเป้า ระบบเรดาร์ของเครื่องบินได้ถูกแทนที่ด้วย AESA ซึ่งมีความแม่นยำสูงต้านทานการรบกวนได้ดีและตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น เครื่องยนต์ที่ติดตั้งในรุ่นปี 2025 คือ RD33MK ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขับที่สูงขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยสัญญาณอินฟราเรด เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ยังสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากศัตรูและเพิ่มระยะเวลาทำการบิน ความเร็วสูงสุดของเครื่องอยู่ที่แมท 2.2 และบินได้สูงกว่า 18,000 เมตรพร้อมกับระบบควบคุมความร้อนและเสถียรภาพที่ดีขึ้น ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายสภาพแวดล้อม ด้านอาวุธ MiG-29 ปี 2025 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะใกล้และไกล เช่น R73 R77 และ RVVBD ที่สามารถยิงได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร รวมถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังรองรับอาวุธปล่อยต่อต้านเรือและอาวุธปล่อยต่อต้านเรดาร์ พร้อมกับปืนใหญ่ GSH 30-1 ขนาด 30 มิลลิเมตร สำหรับการโจมตีระยะประชิด MiG-29 ยังได้รับการพัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อระบบข้อมูลแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ซึ่งช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น สถานีภาคพื้นและโดรนได้แบบเรียลไทม์สิ่งนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำภารกิจและทำให้ MiG-29 กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบรบที่เชื่อมโยงกัน ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมก็ถูกรวมเข้ามาเพื่อรองรับภารกิจในพื้นที่ห่างไกลหรือปรับเปลี่ยนภารกิจขณะบิน ในด้านความอยู่รอด MiG 29 รุ่นใหม่ติดตั้งระบบเตือนภัยที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนขีปนาวุธ ระบบเตือนเลเซอร์ และระบบปล่อยเป้าลวงอัตโนมัติพร้อมกับระบบช่วยดีดตัวนักบินที่ได้รับการพัฒนาให้ปลอดภัยมากขึ้นแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ความเร็วสูงหรือต่ำกว่าระดับพื้นดิน นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์ความขัดข้องแบบดิจิทัลที่ช่วยให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายและรวดเร็ว ในการใช้งานจริง MiG 29 ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ ทั้งในภารกิจป้องกันภัยทางอากาศ สกัดกั้นเป้าหมายโจมตีระยะไกลสนับสนุนทางอากาศใกล้และลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์บางประเทศได้ปรับแต่งเครื่องบินรุ่นนี้สำหรับปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ด้วยการเสริมความแข็งแรงให้กับล้อและติดตั้งตะขอเกี่ยวสำหรับการลงจอดบนดาดฟ้าเรือ ระบบฝึกนักบินก็มีการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี VR และระบบจำลองการบินแบบเต็มรูปแบบทำให้การฝึกมีประสิทธิภาพมากขึ้นและใช้เวลาน้อยลง บางเวอร์ชันที่ส่งออกยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน NATO เพื่อให้เข้ากันได้กับพันธมิตรในภูมิภาคต่างๆ สรุปแล้ว MiG 29 Fulcrum ปี 2025 เป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าให้สามารถต่อสู้ในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแบบเจเนเรชันที่ 5 แต่ด้วยความเร็วความคล่องตัวเทคโนโลยีอาวุธและต้นทุนที่ต่ำกว่าทำให้ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศในการเสริมความแข็งแกร่งทางอากาศ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเนื้อหาด้านเทคโนโลยีการทหารแบบเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลย เพราะเรามีเนื้อหาใหม่ทุกสัปดาห์เกี่ยวกับเครื่องบินรบ เรือรบยุทโธปกรณ์ และการรบยุคใหม่แบบที่คุณไม่ควรพลาด